เงินปลอมกับพลังงานจริง ทำไม Bitcoin ถึงเป็นมาตรฐานที่ไม่สามารถปลอมได้ Elon Musk ผู้ก่อตั้ง Tesla และ SpaceX อีกหนึ่งบุคคลที่ทรงอิทธิพลในโลกเทคโนโลยีได้ออกมาให้ความเห็นเกี่ยวกับ Bitcoin อีกครั้ง โดยใช้โพสต์บน X Twitter ในประเด็น สงคราม AI และการพิมพ์เงินของรัฐบาล ที่น่าสนใจคือ Musk ไม่ได้พูดถึง Bitcoin เพียงแค่สินทรัพย์ดิจิทัล แต่เขายกขึ้นมาเป็นมาตรฐานพลังงานแห่งอนาคต ซึ่งเป็นจุดที่ส่งเสริมให้เราเห็นภาพใหญ่ของ Bitcoin มากกว่าเดิม แต่ที่น่าสนใจคือทำไม Bitcoin ถึงถูกมองว่าเป็นเงินแข็ง Hard Money และทำไมพลังงานอีกครั้งจึงเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ Bitcoin เป็นแตกต่างจากเงินกระดาษ Fiat ที่รัฐบาลสามารถพิมพ์ได้ไม่จำกัด คุณสามารถพิมพ์เงินได้แต่ไม่สามารถพิมพ์พลังงานได้ Musk กล่าวอย่างชัดเจนว่า ในขณะที่รัฐบาลสามารถพิมพ์เงินออกมาไม่จำกัดเพื่อสนับสนุนการแข่งขัน AI ระดับโลกแต่ Bitcoin ไม่สามารถถูกปลอม หรือผลิตซ้ำแบบนั้นได้เพราะพื้นฐานของมันตั้งอยู่บน พลังงานจริง ซึ่งเป็นทรัพยากรที่จำกัด และต้องใช้งานในการทำเหมือง Mining Bitcoin ทุกครั้งคำพูดนี้ยิ่งตอกย้ำแนวคิดที่สนับสนุนให้ Bitcoin ถูกมองเป็น hard money ต่างจากเงินกระดาษที่อิงกับนโยบายรัฐมากกว่าทรัพยากรจริง แล้วทำไมพลังงานถึงสำคัญ ตามข้อมูลจาก Cambridge Bitcoin ใช้พลังงานมากกว่า 212 เทราวัตต์ชั่วโมงต่อปีขณะที่ฝั่ง AI เองก็ถูกคาดการณ์ว่าจะใช้พลังงานระดับ 300 400 เทราวัตต์ชั่วโมงภายในปี 2030 ทำให้โลกกำลังก้าวเข้าสู่ยุคเศรษฐกิจพลังงานอย่างแท้จริง ดังนั้น Bitcoin ไม่ได้เป็นเพียงสินทรัพย์ดิจิทัล แต่มันเป็นมาตรฐานที่บ่งบอกถึงมูลค่าของพลังงานที่ใช้ในการสร้างมัน ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่สามารถปลอม หรือผลิตซ้ำได้ แต่ที่นี่คือจุดที่คนใหญ่ที่สุดพลาด ในขณะที่ราคา Bitcoin เคลื่อนไหวแถว 112,000 ดอลลาร์ ในวันที่ 14 ตุลาคม 2025 ความเห็นจาก Musk ยิ่งจุดกระแสว่า Bitcoin อาจไม่ได้เป็นเพียงสินทรัพย์เก็งกำไรแต่มันคือมาตรฐานพลังงานแห่งอนาคต ซึ่งเป็นจุดที่คนใหญ่ที่สุด อาจจะพลาดไปเพราะพวกเขายังคงมอง Bitcoin เพียงแค่สินทรัพย์ดิจิทัล แต่ไม่เห็นภาพใหญ่ของมันเป็นมาตรฐาน พลังงานที่ไม่สามารถปลอมได้ คำถามที่น่าสนใจคือ คุณคิดว่า Bitcoin จะเป็นมาตรฐานพลังงานแห่งอนาคตจริง ๆ หรือไม่ หรือมันเพียงแค่สินทรัพย์ดิจิทัลที่ใช้เก็งกำไร ขอเชิญชวนให้ทุกคนมาพูดคุย และแบ่งปันความคิดเห็นกันในส่วนความคิดเห็นล่างท้ายนี้ ที่มา Elon Musk https://x.com/elonmusk/status/19779867759948436441 วงเล็บปิด